มาปั่นเลยดีกว่าอย่ารอช้า อ่ะผมลืมบอกโอ้โหลืมทักทายทุกคนก่อนนะกราบสวัสดีแม่อบองโอนเด็กโนซอนโนเซระบาดได้พบกับผมนะครับกะแมสล็อตนะฮะวันนี้เราอยู่กับทุน222 บาทนะครับขี้เกียจรอปั่นเลยผมโทษทีทุกคนผมอยากปั่นเลย <laughs> ขี้เกียจรอมาต่อ เฮ้ยเนาะทุน222 บาทนะนี่ซูชิมาเต็มจอเลยปังเข้าไปโอ้โห โอ้โหเชี่ยเปิดหัวได้สวย bet ละ20นะ วันนี้ผมแบบว่าอยากลอง bet สูงดูที่ว่าผมห้ามทุกคนนะแต่ว่าผมอยากลองเองว่ามันจะเดือดไหมสรุปเดือด <laughs> สรุปเปิดหัวมาเดือดเลยสรุปเปิดหัวมาเดือดเลยทุกคน bet ละ20เริ่มต้น bet ละ20มาซูชิ โอ้โห มาอีกครับผมยังไงต่อ โอ้มาปุ๊บ700เลยโอ้โคตรเดือด มาอีกครับผมว่าไงสูงนะถือว่าสูงนะทุกคน bet ละ20เริ่มต้น bet ละ20ว่าผมอยากลองดู ว่า bet สูงๆมันจะเข้าไหม bet สูงๆมันจะเข้าเลยไหม สรุปว่าได้อยู่นะทุกคนลองดูนะ มาซูชิมา ไปต่อครับผมยังไงต่อครับ เฮ้ย แต่ว่าไม่เงินก็ลดเร็วชิบหายเลยว่ะเงินลดโคตรเร็วโอ้โหพันมาอย่างนี้ ไม่มีตัวคูณว่ะเสียใจว่ะเฮ้ย ไม่มีตัวคูณนะ วันนี้เขมรวันละคำนะทุกคน เขมรวันละคำผมเสนอคำว่า อะไรวะ คำว่าอะไรดีอ่ะ คิดได้เดี๋ยวผมโทรบอกแล้วกันเราเล่นคำว่า จรูกนะคำว่าจรูกจรูกแปลว่าหมูนะทุกคนมันอาจจะว่าสะกดยากหน่อยคำว่าจรูกแต่มันแปลว่าหมูนะจรูกแปลว่าหมู คนอาจเอาพูดได้ไหมครับจรูกแปลว่าหมูนะครับโอเคอย่านอกเรื่องเรามาอยู่ในเกมดีกว่ามา แม่งเงินลดรัวๆเลยเว้ยเงินลดแม่งรัวๆเลยวะ โอ้โหเฮ้ยอะไรนี่ ยังไงครับผม โอ้โห เฮ้ยนิ่งโพดหัวหน้า นิ่งโพดเหรอวะ โอ้นิ่งเกินไปแล้ว โอ้ยมาแค่นี้ไม่เป็นไร16 บาทกูกดไปเป็น300-400แล้ว มันจะนิ่งเกินไปแล้วไม่มีตัวคูณวะ เฮ้ยหนอโอ้โหมา พลาดมาโอ้ย ไม่ว่าโอ้วายโอ้ยไม่ได้ช่วยอะไรเลยวายนี่ซูชิอยู่ผิดช่อง ไม่เป็นไรยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังเหลืออยู่นะยังเหลือ400กว่าบาทมันจะหมุนยังไงแหละหมดก็หมด <laughs> ผมอยากลอง bet สูงๆดูว่ามันจะปังไหม รอดูว่ามันจะปังไหม ปังไหมล่ะปังปีนาศหรือปังปุริเย่ <laughs> รอดูมันปังปีนาศหรือปังปุริเย่นะ ถ้าปังปีนาศมานี่งานเข้าเลยนะโอ้ยเจมานี่คุณ2เข้าไปครับผม72 บาทยังน้อยอยู่วะคิวเต็มจอมาอย่างงี้ปังเข้าไป126 บาทมาอีกไหมครับมาอีกไว้มาอีกมาคูณ2มาอีกครับ96 บาทมาอีกไว้ เต็มจอครับ J กับ WY โอ้โห WY มันจะบ้าไอ้เหี้ย <laughs> ผิดมาต่อโอเคเนี่ยเต็มตีนเลยครับ38 บาทมาอีกซูชิแถว3นี่ไงเขาคูณ4ไปดีขอแบบเต็มหน้าจออีกสักครั้งเถอะพี่เฮ้ย scatter bet ละ20หนักอยู่นะ scatter bet ละ20หนักอยู่นะโอ้ย506 บาทโอเค มัน <laughs> พอเข้าแม่งมันเลยว่ะเห็นเงินเข้าแล้วคือมันเลย <laughs> เห็นเงินเข้าแล้วคือมันไปเลยอ่ะ ภาคยังกับไอเนี่ย ผมภาคยังกับภาคไอแข่งเรือทุกคนเคยดูมาแข่งเรือ <laughs> ยังกับแข่งเรือเนี่ยโอ้ยซูชิแถว3แม่เสียใจว่ะ มาต่อ เอ้ยเงียบอีกละ อีเวนเอ้ยเพิ่ม bet แม่งไป40เลยเฮียแม่งเงียบเกินไปละไม่ไหวว่ะ หรือว่าเราต้องหา ตอนเนี้ยแต่ว่ามันก็บวกอยู่นะ400กว่าบาทเนี่ย ผมเนี่ยผมใจร้อนแล้วใจอันนี้ไม่ดีนะทุกคนผมใจร้อนนี่มันไม่ดีนะเอาพูดตรงนะมันไม่ดี ดูดิ ดูมันทำ ทุกคนอย่าใจร้อนนะเนี่ยไม่งั้นเป็นอย่างนี้สำหรับแบบคนไม่มีทุนนะทุกคนแบบไล่ bet ไปทีละ4 บาทก่อนแล้วบวกแล้วเราค่อยแบบเพิ่ม bet แต่ถ้าเราเนี่ยเป็นอย่างผมเนี่ยอันนี้ไม่ดีนะ <laughs> ไม่ดีเหี้ยอะไรดูดิ <laughs> เข้าเป็นกอบเป็นกำเลยวายมาอีกโอ้โหเต็มจอว่ะเฮ้ย258 บาทมาไหมครับผม มาเคนั่งไม่ก็ได้นั่งก็ได้โอ้ยเจแถว2วายแม่งลงผิดช่องเชวะเฮ้ยแม่งเอ้ย นิ่งกริบ นิ่งกริบ อย่าลืมนะทุกคนนะอย่าลืมเลยนะค่อยๆไล่ bet อยู่เรื่อยอย่าวู่วามอันนี้ผมแค่ทดลองให้ทุกคนดูเฉยๆเพื่อความบันเทิงนะทดลองให้ทุกคนดูเฉยๆผมแค่ทดลองเฉยๆนะ แล้วยังไงต่อ เฮ้ยมันเงียบแต่ว่าเฮ้ยผมแบบเริ่มหัวเสียแล้วเรื่องเงียบๆเลยเอา ผมเริ่มแบบหัวร้อนแล้วนะจริงๆคนเรามันต้องมีอารมณ์หัวร้อนเนี่ยผมบอกแล้วเบ็ดละ40ไม่ โอ้ยหนึ่งได้ก็ได้ทีละ8 บาทอันนี้ผมรู้สึกว่าไม่ภูมิใจนะได้แค่นี้นะ ซึ่งมันน้อยมากนะโอ้โหนี่ดอกนี้มายังไงครับ ยังไงต่อครับผม ซูชิมาเท่าไหร่ซะเอ้ยมันเงียบเกินไปแล้วว่ะอ่ะถ้าหมดอันนี้ผมก็ยอมหมดเลยนะผมแบบว่า ยอมหมดเลย เฮ้ยเดี๋ยวมีรุ่น scatter อยู่คูณ10โอ้โห ไม่หมดว่ะเฮ้ยมีรุ่นต่ออีกว่ะ โอ้โห640 บาทเนื้อเน้นๆนะ เคมาอย่างนี้เสียดายไม่มีตัวคูณอีกละ คือถ้ามันหมดอันเนี้ยผมแบบผมเลิกเลยนะผมจะกดจนกว่ามันจะได้อ่ะเบ็ดละ40นี่แหละ คือถ้าหมดก็เลิกอ่ะแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรใช้ชีวิตอย่าคิดอะไรมาก แต่คิดมากเพราะว่าเรื่องไม่มีตังค์นี่แหละกูคิดมาก <laughs> ขอไปสำหรับคำหยาบไปนะทุกคนนะ โอ้โหมาอย่างนี้คูณมาคูณมาอย่างนี้พอมีกำลังใจหน่อย24 บาทก็ได้โอ้ซูชิมาอีกคูณมาปังเข้าไป80 บาทมาอีกไหมมาอีกไหมโอ้ย มันแบบว่ามันมีช่วงเงียบช่วงอะไรเนี่ยของมันอ่ะมันมีช่วงเงียบอ่ะแล้วมันเงียบก็คือเงียบไปเลยนะทุกคนนะเงียบเงียบไปเลย อย่าเว้ยนะ bet ละ40 บาทนะดูนี่ทุกคนได้โคตรน้อยเลย เฮ้ย มาว่ะ580 บาทละโอ้ นึกว่าจะเกลือแล้วนะ <coughs> สำลักน้ำลายตัวเอง ที่แรกนึกว่าผมนึกว่าจะเกลือแล้วทุกคนนะยังว่าชูโรงขึ้นมาอีกโอเคโอเค ยังไงก็ได้อะแค่นี้แหละ ผมแบบว่าผมให้เวลามันอีกสักนิดนึงแล้วกัน ให้เวลา bet ละ40สักนิดนึงแล้วกัน bet สูงผมไม่ค่อยได้กดนะทุกคนผมไม่ชอบว่ะ มันเสียเงินเยอะมันเสียเงินเยอะมากจริงๆมัน แล้วแบบดูที่เราได้มา8 บาท6 บาทถ้าเราแบบว่าปั่นทีละ4 บาทผมว่ามันยังก็โอเคกว่านะไล่ bet ไปเรื่อยจนถึง20 บาทอ่ะ20 บาทมันถือว่าสูงสุดแล้วนะสำหรับผมโอ้โหมาเต็มจอตรงนี้ไม่มีตัวคูณเฮ้ยเขา scatter เองเฮ้ยอู อ่ะ นี่แหละพอเลย scatter ครั้งนี้ผมพอ เพราะว่าผมปั่นมาตั้งนานแล้วเนี่ย แล้วแม่งไม่ได้สักทีแล้วหายหายก็หายพรึบพรึบมาก็พรึบเดียวเนี่ยผมแบบชอบเรื่อยๆไง พรึบมาก็พรึบเดียวนี่ ขอพรึบเดียวสักทีที่ลูกเอ้ย อย่างนี้แหละอย่างนี้สิ288 บาท โอ้ขอสักหมื่นไป เนี่ยแหละผมเนี่ยผมไม่สนใจหรอกไอเนี่ยผมสน3 หมุนสุดท้าย ผมสน3 หมุนสุดท้ายมากกว่า3 หมุนสุดท้ายนี่แหละ นี่ไง โอเคนี่ไง575 บาทมาอีกไหมโอ้โหปังเข้าไป72 บาทมาอีก10แถวแรกไป โอ้ยเนาะ อ่ะยังไงก็โอเค บอกอยู่ สะสมเป็นตัวคูณไอเวนเอ้ย โอ้ยปวดหัวเทเนาะเนาะ ได้แค่นี้เอง1,064 บาทไม่เป็นไรนี่แหละทุกคน bet สูงเกินไปนะผมบอกเลยผมกดไล่ bet ทีเรื่อยมันก็ยังได้บวก 4-5 พันนะอันนี้ผมกดแม่งไล่ bet 20 บาทไปถึง40 บาทดูทุกคนบนบวกแค่1,800เองไม่เป็นไรเงินใช้ได้เหมือนกัน โอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องกะแมสล็อตด้วยเด้อสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับทุกคน อย่าลืมนะไล่ bet ไปทีละ4 บาทอย่าทำอย่างนี้นะทุกคนผมทำให้ดูว่ามันแบบมันน้อยมากโอเคจุ๊บจุ๊บ